โสดเดี๋ยวเดี๋ยว one two three ไป
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน เอาหัวไหม
มื้อนี้แก้มบุ๋มและกติน่าก็ได้มีโอกาสมาเจอกันแล้วเนาะเพราะว่า FC หลายคนว่าอยากให้เราสองคนเฮ็ดคลิปนำกันแล้วก็แต่งกินนำกัน
ถามหาหลายเนาะไปอ่านคอมเมนต์อยู่
แม่นมื้อนี้เราจะมีเมนูอีหยังเนาะ
เมนูเด็ดเอ้ย
เมนูเด็ด
ให้แกบุบจับซะ
เอาเอาให้เลยบอก
เอาเลย
ตีน่ายาน
ให้ตีหน้าจับตรงนี้
อัน
บอ
สัมผัสเบิ่ง
อันนี้ตีน่ายานแต่ว่าอยู่บ้านแก้มบุ๋มอะนะมักเพราะว่าเขาเจ้าขายขายแพงได้ทุกคน
มันมัน แบบ
อันนี้อันซื้อมาแสนหนึ่ง
โลโลละเกือบเกือบห้าร้อยเนาะ
ร้อยร้อยห้าสิบบาทนะทุกคนลงให้สุ่มมึงดู
เขาเอิ้น
ร้อยห้า
คนอาจจะ
แมงหยัง
สิบบาทเหรอ
เคยเห็น
อู้ยสวยสวยเอ้ย
เอ่ออหย่างก็บงไม้ไผ่นี่แหละ แต่ว่าภาษาไทยว่าจัง
มงไม้ไผ่
หนอนไหมไทย
ได
จังหวะสิลองซิมเบิ่งมื้อนี้น่ะอ้ายก็สิลองซิมเบิ่ง
ไอ้ก็บ่เคยกินมันบอก
แมน
แต่อันนี้
เมนูโปรดล่าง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 
อันนี้อีโป้มวะ
อืม จิโปม
มาล้างก่อนก่อน
กิโลเขาว่าเออที่นายกิโลที่นาย
กิรอ
ขั้นตอนแรกล้างก่อนเนาะทุกคน
อืม
ให้เอาเกลือใส่บ่
ล่างก่อนค่อยค่อยเอียบเนาะใส่รสดีใส่หยังทอดเอาเด้นี่บ่ขัวเด้
ถอดกับก้อนเนาะ
ทอดกรอบเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายจัดการให้
นะ
ทีหน้าเข้าไปกลนตอนนั้นเนาะได้ตำเจียวอยู่แต่ว่าบ่ได้เอาคลิปให้พี่น้องเบิ่งอู้เสียดายหลาย ไปก้นกับตีหน้าบูปลาบูดงไป
ไอ้ผู้กองอันที่เฮากันไปอันขุดกีโป้มอยู่บ้านนะเขาได้ห้าสิบตัว
ครับ
ว่า
ลึกบ่
บุลก
บ่
แมนแต่หลายหลายขุดขุดอยู่คลังอะนะขุดอยู่คลังแล้วมันเป็นดินอ่อน
มันเอาไปแล้วคุดจน
อืม
บ่มันมีหลายมันก็มีหลายเนาะ
อืมบ่บ่หลายกันหลายบ่มีคนไปใกล้เลย
ล้างสองน้ำเอา
นี่เขาเป็นผู้ชม
เป็นผู้ส้มให้สาว
ผู้ชมที่ดี
ให้สาวขอนแก่นสาวหินเหิบจัดการ
มิสแกนแข่งวันจันทร์
เออมิดแกนมิดแกนแข็งแมงจันทร์
อันนี้เอาสามแล้วทุกคน เดี๋ยวร้อยใส่ตีหน้ากลับไปเองมาเสีย
เอาเอาเอานั่นนี่เอานั่นนี่เดี๋ยวไอ้สิขึ้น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 อันนั้นให้
โอเค
เป็นลูก
ขึ้นขึ้นขึ้นโบสถ์ให้
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์โหวตให้เด้อ
โหวตก็โหวตบ่ได้ เพราะว่า
อยู่คนไทยแมันบ่เออลองเบิ่งลองเบิ่งหาเพิ่นสิหาวิธี
เออ แล้วก็ช่วยแชร์ได้
ใส่แซ่ใส่แซ่
ร้อยแสเพราะว่าหนึ่งไร่หนึ่งแสก็เท่ากับหนึ่งคะแนน
โอ้แก้มบุ๋มเป็นมิสแกนเป็นตัวแทนของ
ผู้ใดได้คะแนนหลายได้ได้อันนั้นได้หมุก
เป็นตัวแทนของแข็งเวียงจันทน์หรือนครหลวง
เป็นชนเผ่าก็เป็นเม็ดแกน
เป็นเป็นเป็นยังเป็นของเวียงจันทน์นั่นบ่
มือ
นางสาวชนเผ่า
นางสาวชนเผ่าของเวียงจันทน์อ่าทีหน้าทีหน้าเรามาจับมึงนี่
กันไง
จับตัวนั้นนะ
อย่าบังคับกัน
ไม่บ่กล้าบ่
อ้าโอ้ยมันเป็นแบบเสียวๆนะ
น่ากระเดือมมะ
โอ้ย
แซ่บ
คันว่าได้จับคันว่าได้จับหรือว่าดีอันสัมผัสมันสิคึดแล้วก็เอาไปฝันนะ
กินกับลองเหรอ
เหรอ
มันสิฝันแล้วมันสิย่านนะนะ
ลองเบิงสิซิมเบิงเอา
เขาสิว่าโอ้ตีน่าก็ยังหูย่านอยู่ตีเนาะมันก็มีแบบทุกคนมันก็ต้องมีอหย่างนั้นนึงอะไรที่ว่ามันย่านมันแบบเฮ็ดให้เราย่านหั้นนะเอ้ยย่านอย่างที่สุด
เอาเอา ใจหดมัน
นอนมันน้อยหมดตีอย่างยาน
เอาความจริงเลยที่
ปกติปยานนี่นอนนอนใหญ่ปยานยานนอนน้อย
ย่านที่สุดย่านขินขาก
ที่ข้างๆเด้
อืม
อันนี้ที่หน้าบริยานเนี่ยบอกถ้าคนที่มันย่านมันก็ต้องย่านนะมัน
นั่นน่ะเห็นไหม ตัวบงน่ะมันคือตัวบงหรือเปล่าตีน่า
อันนี้ประเภท ประเภทพวกเดี่ยมนี่บ่บ่ย้าน แต่ว่าย้านย้านมันแม่นย้านงูกับเอ่อเขาเอิ้นว่าหยัง
อืม งูพิษ งูพิษวะ
ตะขาบวะ
อืม
ขี้เข็บ
แม่เออขี้เกียจภาษา
ยันงูพิษเป็นบ่
แม่
สำหรับที่หน้าสำดังนั้นสำบบ่ย่านว่าย่านแบบนี้ตัวปิ่ง
คัน บ่ย่านเลย โอ
โอ้คันมันได้กัด
ตัว้แบบนี้
ตัวปิงตัวเปิงนี่ย่านบ่
ล้างแล้วได้นี่
โอเค เอาเหยียบตัวนี้ก่อนเยี่ยมผมให้อาเฮ็ดบ่ให้สิเฮ็ด
ให้อ้ายเฮ็ดซะเฮ็ดบ่เป็นเพราะว่าบางทีมันแตกต่างกัน
มาเดี๋ยวอาจัดการให้
เฮ้ย
ไอ้เอขอ
อ่า
มันมันมันคืออันสมอง
ก่อน
หึ
อยากให้เราเรียนอะไร
ติงไอเอเฮ็ด
มัน
เยี่ยมมุมนี่ที่คาดเนี่ยนะเอาเดี๋ยวอาจัดการเอง เอานั่ง
ไอเอเฮ็ด
มา
นะน้ำกันเลยบุ๋มมาบุ๋มเฮ็ดอันนั้น
ปลาโคตรงามเลย
ให้นั่งจับอันนี้
นะ
อืมมาบุ๋มเฮ็ดอันนั้นสุดบุ๋ม
ไป
แม่นบ่
บุ๋มใส่ยังไง
อันนี้เด้
สว่างเลยส
ใส่น้ำตาลนิดนึงตักบอก
เดี๋ยว
พระเอกของเรา
พระเอกของเรามาที่หน้ามา
เดี๋ยวจะจะล้างหม้อให้เลย
พระเอกว่านี่
พระเอกที่ทีไรโตตรงหรือเปล่าเด้มา
ว้า มีแต่ตีน่าโนบุรีเอแบบตรงๆ
พระเอกพระเอกจำเป็น
ไม่ต้องไม่ต้องล้างก็ได้
บอก
ไอเอ็นใส่น้ำเปล่าลวกอันนั้นไปซื้อบ่ต้องล้างเลยใส่ใส่น้ำมันเลย
โอ้
มันมันต้องอยู่ทางนี้จึงเห็นเออ
เปิ้ล
มามามา
อย่ากุ้ยเสียงไปอะยับมือ
เดี๋ยวจัดให้บ่มีอันภูเขาทองเหรอบ่มีหรอกโอ้นี่นี่นี่
ภูเขาทองคืออย่าง
เมื่อกี้ก็ได้นะ
อ๋อเมื่อกี้ภูเขาทอง
อืมจัดให้จัดให้ตามคำขอ
อ๋อ เขาต้องผสมบ่เคยเห็นได้ดีนะ
มามามาเบิ่ง
ปกติอะนะอยู่บ้านแกบุมจะทอดก่อนเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่
ทอดแล้วแล้วจึงปั่นคลุกใส่พวกขนอแล้วก็กินเลยเนาะ
เดี๋ยวจะทำให้ดู
ตื่นอันนี้ อู้หลายอู้
โอ้
อู้
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ ขออนุญาตใส่มือได้ป่ะนี่
ได้ล้างแล้ว
ได้
เอาเลยนะ
วะ
ล้างเลย
ล้างบล้างก็ยามเถอะ
เข้ม
คาเสื้อแล้วเนาะ
เข้มตื้มกันเลยเข้มติดเตาให้หน่อย
ติดเตา
เอาน้ำมันใส่เลย
เปิดหม้อตี
มาที่ได้มานี่เลยพี่น้องเหยียบก่อน
ปาด
เหยียบก่อนนะ เอาเงี้ยวๆเลย
เอียบ
โอเค โอเค
เดี๋ยวสิเอาคลิปให้พี่เขาให้ได้มันน้ำกันเงี้ยวๆไปเลยครับ
ป้าส่งซีแซ่บหน่อย
นะเป็นเป็นตาแซ่บอยู่วะอันนี้อันนี้ก็เป็นสูตรลับด้วยนี่
แซ่บ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบอ่า
สูตรลับว่าฉันสูตรประจำ
สูตรประจำ
ประจำเมนู
ประจำเลย มา ใส่กระเทียมด้วย
ปาด
นาฬิกาสวยไหม
อวดอยู่หันแหล้วฮูอยู่มีผู้สาวซื้อให้นะ <laughs> เขาก็มีอยู่นะโอ้แต่บ่ได้ใส่กำลังสากเวทอยู่เขาก็มีนะ มีทองด้วยนะเอ้
โอ้ใส่หลายเลยผมใส่เลยใส่เลย
อ๋อสิทอดแล้วเหรอ
ทอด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 ใส่อีกเด้ผมผมใส่อีกใส่อีก
ได้ค่ะ
จะทำให้ดู
โอ้ยเฮาใส่ตำหลังเอาบ่นะมันสิไหม้
อะไร
อันผักเทียมหั่นนะใกล้สิสุกแล้วเฮาจึงใส่บ่เพราะว่ามันสิไหม้เด้ล่ะ
ไม่หรอก
เออยาตามสูตรเรา
สุดลาวสุดลาว
สูตรไทยอันนี้เพิ่นสูตรลาวผัดไว้
สุดไทย
ยำมันบ่เค็มไป
อุ้ยซิมมันก่อนเหลี่ยมก่อนดู ว้าว
ไอเอมือหนักมาก
มามาใกล้ๆดิใกล้ๆตัวนี้ดิ
ว้าว
ว่าแล้ว
ถ้าทุกคนติดตามน่าจะฮู้เนาะเพราะว่าไอ้เอมักหยอกว่าเป็นตัวบงติดแล้วว่ากันแขกบ้าใจหายแท้ก็ยานยานแท้ๆเด้อสุเจ้าเด้อสู่ไปเฮ็ดโลโลเลเลเด้อขวัญหลงได้
ลดลงเลยสิอ่
ได้ไป
เราจะน้อยได้ฮับพิโซได้เป็นเคยลาวอีหลีเด้
า ว้า
เฮ้ย
ย
เออเฮ็ดเขาขวัญอ่อนเนาะ
เฮ็ดเลย
บ่ให้รับผิดชอบก็ได้ซะนะ
แล้วไป
โอ้
โอ้
อู้ยานเว้ยโอ้ว้าว
ว้าว ฟังดูเสียงเลยบุ้มเอาเอาไฟลงอีกในหลักแห้งหมดบุ้มนี้
สวยมาก ไฟลงอีกบิดปิด
เอาลงเอาลงเอาลงอ่อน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 ที่สุดมา
อ่อนแล้ว
เจ้ากูสิเบิ่งกล้องใดสู
อ่อนสุดเลยอ่อนสุดเลย
อ่อนแล้วค่ะ
ผ่อนกับบ่ผ่อนหมอนี่ <laughs> ผ่อนกับซ้ำเก่า
มาเอาผมมาเสียบของกีฬาเลยมาจัดการเองอ่อนแล้วใช่ไหม
โอ้ เอาให้เอกครัวทางนั้นเนาะให้บุ๋มจัดการทางนี้เนาะตีน่าตากล้องเนาะ
ของเขากับบ่บ่มีหลายก็ใส่เครือเอแหละแต่ว่าบ่บ่ได้ใส่อันนั้น
มา
บ่ได้เสียหลาย
มันบ่ได้ใส่กระเทียม
บ่ได้โฆษณาตี้อันนี้น่ะใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
อันนี้ อันนี้ผมมีสูตรลับของผมเดี๋ยวผมทำให้ดู ผมจะทำเป็นฝอยๆแล้วเอาลงรอ
โอ
โอ้
ดูนะ
้
โอ้ถ้าเบิ่งตอนเสร็จเรียบร้อย โอ้สุดลับว่าซั่นเราไปกินอยู่ร้านอาหารก็มีเนาะ
เหรอ อืมจริงเหรอ
อันนั้นมันสูตรฮานอันนี้มันสูตรลับ
สูตรลับ
เออ รับอีกละ
รับตา
เอารับก็ยังมาเปิดเผยแม่
ลับตา
รับตาเบิ้งขอทำส้นหลับตาเบิ้ง
โอเคแป๊บนึง
หลับตาดูนะ ไม่ต้องลืมตาดูนะ
ครัวเด้อเด้อมันไหม้เด้อไหม้หม้อ
มันจะพูดกระท้อนวะ
ที่หลัง
อืมเฮ้ย เฮ้ย มึง มึงจับโซ่ดู กูจิแตะท้ายผมให้หนึ่งสองอ่ะหนึ่งสองสามเอองาม เอาอีกหนึ่งโอเค
ให้น้ำพอสองคนบ่ชิมก่อนกินนะชิมเด้อบ่เป็นหยังดอก
เออบอเฮ้ย
ดูได้
เซฟ
กูขอ กูขอบอบอบอ
โอ้ย
<coughs> บอบอ
มาใกล้ๆดิ มาใกล้ๆนี้ดิ
เอาบ่
คันให้เอกินคันข้างเอกินบ่
อืม
เด้มันก็คือกัน อย่าบังคับกันสนั่นนะ
แต่ว่านี่สิลองมันน้ำแก้มผมอยู่
แต่ฉันไม่ลง
ฉันไม่ลองแต่พี่ปุ่มคุณกินไหม
กินกิน
ตีน่าว่าทางบ้านตีน่ามีหลานบอกมันเอามาให้กินเด้อ
โอเค
อ่ะพี่น้อง
ขายของแพง
อืม
อันนี้เป็น
ก็เจ้าใส่บังมาให้เด้เดี๋ยวเอามาใส่บัง
อ่า จะเอากลิ่นมันแล้วนะ นี่นะ นี่นะครับ
กล่องรีนี่ก็
หอมไหม ตอนยาวๆจากหน้าที่แล้วหัน
เก้า
โอเค พี่น้อง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งตอนเราใส่ก่อน
แต่แต่อันนี้เรารีบเนาะ ถ้าไม่รีบจะจะทำเป็นไฟฟอยล์ดีกว่านี้
หาแล้วบเกี่ยมก่อนเนาะ
หึ
บเกี่ยมก่อนเด้
แต่ว่าสิให้พี่น้องเข้าเบิ่งอะ
เออเอา
ถ้าเอาลงซ่าตะไคร้มันจะบ่บ่กรอบบ่แห้ง
บ่อร่อยบ่
แห้งเอาลงตอนนี้เลย เมื่อไหร่ถ้าเป็นตะไคร้ตะไคร้เป็นสีเหลืองปุ๊บ
อืม สุก
พร้อมที่จะรับประทานแล้ว
โอ้
ปิดผมปิดได้
อ๋อดีน่าจับตัวนั้นกัน อืม จับชิมกันมาหนึ่งสอง
ตัวละ
ลองมึงด้วยผมเบียม มันสีเข้มคือมันสีเป็นยังไงอืม
อืมกรอบบุเค็มพอดีเด้อ
อืม
บอกแล้ว ของแท้เป็นแต่จำสูตรปะ
อืม อืม
อืมเค็เค็มในเว้ย
แบบ เป็นนัว
เอาตรงๆ เอาตรงๆ ให้มันตรงที่สุดเออเอา
บ่
มันนัว
มึงจะกินเถอะ
สำหรับเราพอดี
ลงหยิบผิดจานเด้อไป ที่ของแก้มบุ๋มมาเนี่ยครับ มา แก้มบุ๋มจะทำอะไร
หัวเนี่ย
อันนี้มันสิสุกไงอยู่หรอกมันเป็นเนื้ออ่อนเนาะ
แม่นผมไม่ต้องใส่หลังใส่อันนี้ก่อน
อ่า
โอ้ my god
จัดไป อืมไอ้ก็ดีซิมคือกันเป็นหน้าบ่ซิมก็ว่าเป็นหยังฮะ
ตัวที่ตีน่ากินตัวที่มันเป็นแบบนี้ตีน่าจะกินแต่ดักแด้ตัวที่กล้ากินแต่อันนี้บ่กล้า
ดักแด้ที่มันอยู่น้ำมัน
มันแม่นบ่เป็นตาย้านนะ
อยู่น้ำใบกล้วยนะบ่แม่นบ่
แม่
ตัวดักแด้ตัวนี้ตัวใหญ่น่ะ
แต่อันนี้มัน
มันมันเป็นคือนอนบ่
เป็นตัวหนอน
บ่ได้แม่นมันนอนมันเป็นบงไข่อันนี้นะมันกินไม่ไข่อะ
คนไทยเขาเอิ้นหนอนเลย
ปะไปตัวผม
แม่น
บ่ได้ขวดูติ
บอกฟังไว้
จากนาทีสิบ
ทอดคลิปก็ได้ห้านาทีมันสุกมันสุกไวตัวนี้
อ้าว โอเครอสักพักหนึ่งปานสูมา
ลองลอง
<laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วกินก็ว่าลายมันบ่
เพราะว่าอะไร หน้าตาแล้วก็จะประมาณนี้
เออเอาใกล้เออไก่นาที่หน้ายิบผิดจานเด้อ
หนัว
อืม
เอ้ยมาซิม
กินอยู่ครับ อ่า เป็นยังไงเอ็นพี่น้องเขามากินน้ำเนตี้ล่ะ
มากินน้ำกันนะอ้าย
อ่า
แซ่บ มาเด้อ
มาได้มากินข้าว
เอาให้
แต่เราอยากให้ทุกคนลองชิมเพราะว่าบางคนก็บ่เคยกิน
ซิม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 
ครับ อืม เอาซิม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 
เมนเมนูมื้อนี้ทอด
หยิบเอาแล้วบ่
หยิบเอาไหมบอกเพื่อนหยิบมา
เอามือเลยเด้อทุกคน
อ่าหยิบเอาเลยเด้อครับอยู่อยู่ทางบ้านก็ได้อ่ะเยี่ยมผมป้อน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 ไอายเพิ่นแหน่
อ่ะหยิบเอาเลยเด้ออ้าย มัมอ้ำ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 
อำแทน
ครับ
เอาเอากินไป
ไอ้บ่หู
ได้สิเป็นตากล้องที่ดีที่สุดในชีวิตให้ครับน้องๆดอก
พอบ่มีมือ
อืมเมื่อน้องๆกินกะ
อืมเมนูเอกกับบ่แม่นง่ายนะ
อ้ายก็อิ่มน้ำแล้ว บ่แม่นไงแซ่บบ่
แล้ว
อ่าเค็มเนี่ยเนาะมันมันมันเริ่มแบบ เริ่มแห้งมาแล้วมันเริ่มเค็มเนาะเริ่มเย็นมาแล้ว
จะมึงกินเค็ม
เข้มหัวเลย
อืมนี่แหละครับพี่น้องครับคือวิถีชีวิตของน้องตินา น้องแก้มบุ๋มที่
กินง่ายอยู่ง่าย
อยู่ในเวียงนะครับเขากลับมาต่างมาเยี่ยมมายามน้องๆครับว่าอยู่จังใดไปยังใดนี่ครับ นี่คือวิถีชีวิตประจำวันของเรากินแล้วก็นอนใช่ไหมครับ นอน
เวียงไปเวียง
เรียนนอน
อืม
นะ
ฮะ <laughs> โอเค โอเค เอาเอาคลิปนี้กับฝากพี่น้องนะแก้มบุ๋ม
เออคลิปนี้กับผมมีอย่างไรนะทุกคนแต่จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วก็ฝากทุกคน
บ่มีหยังหลายนะ
อย่าลืมเข้าไปติดตาม YouTube ของแกมบุมสาวลาวได้เด้อแล้วก็ฝากติดตามของตีน่าในละกายเอและแล้วก็เฮาก็ยังเฮ็ดคลิปอยู่หลายคน
มีคนเว้าแทนละ
ครับ
บ๊ายบาย
ไป กินข้าวแล้วก็เจอกันใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ